สวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกคนนะครับ พบกับผม Kamata Play ฮะ แล้ววันนี้นะครับ เราก็กลับมากับ part ที่ 11 นะฮะของ Roblox Pokemon Brick Bronze นะครับ ซึ่งวันนี้พี่เอกก็ต้องขอบอกเลยนะครับ ไฮไลท์ของวันนี้คือพี่เอกจะพาไปจับ Heatran นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะฮะน้องๆหลายคนได้ขอมาว่า Salamence Tyranitar ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ Dragonite จับแถวไหนนะฮะโอเคนะครับนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปดูตัวแรกๆก่อนนะฮะอย่างแรกเลยตรงที่พี่เอกอยู่นี่ก็คือ คาโกนอตคลิฟนะฮะซึ่งเป็นที่ที่เราสามารถจับ ตัว Bagon ได้นะครับ ก็คือ Salamence เนี่ยครับตัวนี้นะฮะน้องๆสามารถมาฟาร์มได้นะฮะและที่สำคัญนะครับ ตัวต่อไปก็ชื่อนะครับภาษาอังกฤษว่า Larvitar นะครับ ซึ่งจะอยู่ติดกันเลยครับ เราก็แค่เข้าไปในเนี่ยครับแต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่เอกขอเปิด Max Repel ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆเห็นนะฮะ ไม่ได้เห็นอะไรที่จริง ก็แค่จะไม่ได้ encounter monster นะฮะก็คือเห็นไหมฮะในนี้นะฮะเราก็จะสามารถจับ Larvitar นะครับ หรือท่านล่างสุดท้ายที่น้องจะรู้จักกันก็คือตัวนี้พี่เอกอ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่าตัวนี้นะฮะ Tyranitar นะฮะอันนี้นะครับ โอเค น้องๆก็สามารถมาฟาร์ม2ตัวนี้สลับกันได้แถวนี้นะครับแล้วก็มีน้องๆตามมานะครับโอเคงั้นต่อไปนะครับที่ที่พี่เอกจะพาไปดูนะฮะก็เป็นที่ที่เราสามารถ จับ Dragonite ได้นะครับโอเคอย่างแรกที่เราต้องไปคือเราต้องบินไปเมืองโรสโคฟก่อนนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะฮะให้เรานะฮะ <laughs> วิ่งทะลุนะครับไปที่ Route 9ครับเพื่อที่จะไปที่ Grove of Dream นะฮะโอเค โอ้แล้วเป็นไงกันนั่งครับเนี่ยพี่เอกตื่นเต้นมากเลยอีกไม่ถึงอาทิตย์นะครับยิมใหม่ก็จะมาแล้วน้องๆเตรียมพร้อมกันบ้างหรือยังครับโอเคนี่เราก็จะมาถึง Grove of Dream แล้วนะครับ โอเคซึ่ง พอเรามาถึง Grove of Dream นะฮะไม่ว่าจะเป็นแอ่งน้ำตรงไหนนะฮะเราก็เข้าไปใกล้ๆแล้วเราก็ต้อง คลิกตกปลานะฮะเราก็สามารถจะเจอนะฮะ Dratini นะครับหรือไม่ถ้าน้องๆรู้จักในร่างสุดท้ายคือ Dragonite ได้แถวนี้นะครับ แล้วก็ที่สุดท้ายที่พี่เอกจะพาไปนะฮะ ก็คือภูเขาลาวาครับ ซึ่งเราก็ต้องไปที่โซนนี้ครับ Brimmer City นะฮะ ก็เป็นเมืองยิม2นะครับ เมืองยิมธาตุไฟนะฮะ แต่พี่เอกต้องขอบอกนะครับว่าถ้าเราจะมาจับตัวเนี้ยฮะ Heatran เนี่ยครับ เราต้องผ่านยิม6ก่อนนะครับ เหมือนกับหลายๆ Legendary Mystical หลายๆตัวที่ผ่านมานะฮะ เพราะว่าเราต้องสามารถที่จะปีนหินได้ก่อนนะครับ โอเค ถ้าน้องยังจำช่วงแรกๆได้นะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำแรกนะที่เราได้เจอ Pokemon Legendary ตัวแรกเลยที่ <laughs> ดูแลภูเขาไฟนี้อยู่นะครับ โอเค พอเข้ามาข้างในนะฮะ ให้เรามาทางนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอทางแยกขวาตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็มีเทรนเนอร์อยู่คนหนึ่งนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะ <laughs> พี่เอกจัดการไปแล้วนะครับ พอตรงนี้เสร็จเราก็ จะปีนข้ามมานะฮะ พอลงเสร็จก็ให้เดินตามทางไปนะครับ แล้วก็ ชัวบ อุ๊ปส์ ทางขวา ไม่ใช่ นี่ ข้างในบรรยากาศดูสวยมากเลยนะครับเนี่ย แล้วพอเราลงมาข้างล่างนะฮะ ยังไม่ถึง ต้องเข้าไปข้างใน พอเราลงมาข้างล่างสุดนะฮะ พอเราเข้ามาทางนี้นะฮะ เราน่าจะเจอนะครับ Heatran ยืนอยู่ตรงกลาง และเวลาเราเข้าไปกดเราก็จะได้สู้เหมือนตัวอื่นเลยไป แต่พี่เอกต้องบอกพี่เอกสู้มาแล้วนะฮะ แต่ก็จะเหมือนในรูปนะฮะ พี่เอกก็อยากจะแนะนำน้องๆทุกคนนะครับว่าให้เซฟทุกครั้งนะฮะ ก่อนที่จะลุยนะครับ แล้วหวังว่าวันนี้นะครับ คลิปสั้นๆของพี่เอกก็จะได้ช่วยน้องหลายคนได้ฟาร์ม Pokemon นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่เอกอยากบอกน้องๆชอบถามมาว่านะฮะ ถ้า Rock Smash หรือท่าไฟบางครั้งเราใช้ไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งการที่เราจะใช้ท่าพวกนั้นได้นะฮะ เราต้องผ่านยิมลำดับหนึ่งก่อน เราอาจจะถึงสามารถใช้อะไรพวกนั้นได้นะครับ แล้วยังไงนะฮะ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบและอยากติดตามอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะฮะ ยังไงขอบคุณมากนะครับ